สวัสดีครับ วันนี้เรามีเมนูใหม่นะครับ แล้วก็ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า ลองมาชมกัน ตอนเข้าไปดูอย่าลืมติดตามกันนะครับ เรามาเริ่มกันครับ ตอนนี้เรามีเนื้อมาแล้วครับ แล้วก็ส่วนมันออกไอ้ขาวๆ มันเหนียวๆ นะครับ ผ่ามันไปให้หมดเลยครับ เนื้อของเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มา เรามาก่อไฟกัน ก่อไฟเสร็จแล้ว เราก็เอาเนื้อของเราที่หั่นมาย่างกันนะครับ ย่างไปเลย เนื้อเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าให้มันสุกมากเลยนะ เวลาย่างไปอะ ดูกันด้วย มันติดด้วย เนื้อของเราสุกแล้วนะครับ ต่อมา เรามาหั่นผักกาดกันครับ ผักกาดขาวครับ แบ่งมันไปครึ่งหนึ่งไปก่อน เก็บเอาไว้ แล้วก็เราเลือกไปที่ใบมันสวยๆ ครับ ต่อมาก็เป็นเนื้อของเรานะครับ เอามาหั่นเป็นชิ้น หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ จะได้เข้ากับน้ำจิ้มของเรานะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาเรามาทำน้ำจิ้มกันครับ พริก พริกใส่ลงไปเลยครับ กระเทียมใส่ลงไปเลยครับ ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็เรามาปั้นกันครับ ปั้นให้มันละเอียดไปเลย ต่อมาปั้นน้ำปลาครับ ใส่ไปเลย แล้วก็เป็นผงชูรสครับ อย่าไปใส่เยอะ ใส่พอดีพอดีครับ ต่อมาน้ำตาลใส่ไปเลย 2 ช้อนครับ แล้วก็ดีบัวครับ สำเร็จรูป ใส่ไปเลยครับ เอาประมาณที่เราทานได้ครับ แล้วก็ตามไปด้วยปลาร้าครับ ใส่ไปเลย 2 ช้อนครับ จิ้มของเราก็เรียบร้อยแล้วครับ เราก็เริ่มปั้นต่อครับ ตามไปด้วยมะนาวครับ บีบไปเลยสองสามชิ้นครับ แล้วก็เราก็ปั้นอีกต่อครับ ครับ น้ำจิ้มของเราก็เรียบร้อยแล้วครับ น้ำจิ้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เทลงไปเลยครับ เป็นสูตรใหม่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ